แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน น้องๆนักเรียนฟังด่วนค่ะ งานทางภาครัฐนะคะ ให้การสนับสนุนค่ะ ในส่วนของการให้ทุนการศึกษาสูงสุดอยู่ที่ สี่พัน บาทในการช่วยเหลือครั้งนี้ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไร เป็นแบบไหน เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Esan Zap เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ โอ้โห มีหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องนะคะว่าการช่วยเหลือ สี่พัน บาทคืออะไรนะคะ ล่าสุดไปติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมแล้วค่ะ ล่าสุดสทค คุณผู้ชมรู้จักสทคไหมคะ สทค ก็คือโรงรับจำนำของทางภาครัฐนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม ก็มีการประกาศนะคะ สมัครเข้ารับการคัดเลือกเพื่อให้น้องๆนักเรียนนะคะ สามารถสมัครเข้ารับการคัดเลือกเพื่อรับทุนการศึกษาของบุตรผู้ใช้บริการของสทค หรือว่าโรงรับจำนำของทางภาครัฐได้แล้ว แล้วก็เป็นน้องๆนักเรียนที่ศึกษาอยู่ในระดับชั้นม.ต้น ม.ปลาย แล้วก็ปวช นะคะ ซึ่งการช่วยเหลือครั้งนี้หากมีการคัดเลือกให้การช่วยเหลือก็จะได้รับทุนละ สี่พัน บาทต่อคนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถสมัครได้นะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลย หรือใครที่อยากจะดาวน์โหลดแบบฟอร์มเอกสารขึ้นมานะคะ เพื่อกรอกข้อมูลแล้วก็สมัครนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดหรือว่าไปติดตามเพจของทางสทคโรงรับจำนำของทางภาครัฐได้ค่ะ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปได้นะคะ ที่สทคโรงรับจำนำทุกสาขาใกล้บ้านท่านสำหรับผู้ที่ใช้บริการ หรือจะโทรสอบถามไปที่ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่ง สอง สี่ ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นข่าวนี้เป็นข่าวจริงมีการประกาศออกมาจริงนะคะ แต่ว่าเป็นในส่วนของสทคโรงรับจำนำค่ะสำหรับผู้ที่ใช้บริการหรือว่ามีบุตรหลานที่ใช้บริการที่สทคนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนขอรับเงินทุนการศึกษาในระดับม.ต้น ม.ปลาย ปวช ได้ค่ะ ซึ่งถ้าหากผ่านการพิจารณาก็จะได้รับทุนละ สี่พัน บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ